อ่ะเปิดเปิดเปิดหน้าวิกิยังยังในใน Skype
เรียบร้อย
อ่าโอเค คราวนี้ไอ้หน้าเนี้ยมันเขียนว่า anti aromaticity ใช่ไหมอ่ะ
อือฮึ
อ้าวยังเหรออ่ะคราวนี้เลื่อนมาดูเลื่อนมาดูตรงตารางเหลืองๆอ่ะ
ที่เป็นไซคิกนั่นน่ะเหรอ
อ่าตรงอ่าที่เป็น cyclic ไหม has completely อะไรไหมเออนั่นแหละอ่ะคราวนี้เราไปทบทวนกฎของฮุกเกลก่อนตรงจะจดก็ได้นะกฎของฮุกเกลอืมเห็นนะกฎของฮุกเกลมันมีสามข้อข้อหนึ่งก็คือสารที่เป็นอะโรมาติกเนี่ยนะสารที่เป็นอะโรมาติกเออพิมพ์พิมพ์ใน Skype ก็ได้สารที่เป็นอะโรมาติกต้องเออเดี๋ยวก่อนสารที่เป็นอะโรมาติกต้องเป็นวงเป็นวงข้อหนึ่งคือมันต้องเป็นวงสังเกตว่าไอตัวเบนซีนหรือว่าตัวแบบตัว hetero atom อะไรเงี้ยพวก pyridine อะไรพวกเนี้ยพวก pyrrole อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นวงหมดเลยใช่ไหมที่อาจารย์ยกตัวอย่างสารสารอะโรมาติกของเราเนี่ยต้องเป็นวงเท่านั้นอ่าเราดูกันเลยข้อแรก cyclic เป็นวงไหมข้อสองแบนราบอ่าวงของเราอ่ะนอกจากเป็นวงธรรมดาแล้วต้องเป็นวงแบนราบด้วยนะอ่าดังนั้น
อือฮึ
เราเราจำไอ้ไซโคลเฮกเซนได้ใช่ไหมที่มันเป็นรูปเก้าอี้กับเป็นรูปเรือ
ครับ
อ่าเออในสเตอริโอใช่ไหมถ้าเป็นเรืออ่าเรือเรือกับเรือกับเก้าอี้อ่ะมันมันงอใช่ไหมดังนั้นมันไม่แบนราบก็หลุดคุณสมบัติของอะโรมาติกไปอ่ะอันนี้เราก็หลุดไปหนึ่งอันอ่ะเสร็จแล้วข้อสามเดี๋ยวนะข้อสามละหึ
เอ
อ่ะข้อสามคือตัวนี้
คอนจูเกต
อ่า conjugate conjugate คืออะไร conjugate มันคือการที่การที่อะไรนะให้ที่ที่อิเล็กตรอนมันสามารถเคลื่อนที่ในวงได้ หรือว่าเป็น resonance นั่นเอง
อ๋อ resonance
หรือว่าเป็น resonance resonance ก็คือมันเป็นโครงสร้างเดียวกันอะแต่มันเขียนได้หลายแบบ เขียนละ resonance โครงสร้างเดียวกันแต่เขียนได้หลายแบบ อย่างนี้อย่างนี้ เอ้ยเขาเขาได้สไลด์เขาได้ เว็บละเขาได้รูปละ ฮะ เออ ไม่เหมือนไอโซเมอร์อะมันคือตัวเดียวกันอะมันคือตัวเดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่ามันเขียนได้หลายแบบ มันคืออันเดียวกันมันไม่มันมันไม่ใช่ไอโซเมอร์กันอะเขาเรียกว่าเป็น resonance กัน เปิดรูปยังเปิดรูปยัง อ่าเบนซีนที่มันมีพันธะคู่สลับกันไปสลับกันมา อ่ะ ก็คือ conjugate ก็คือการที่อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ในวงได้ ดังนั้นพันธะคู่ของเราสามารถสลับตำแหน่งได้ เข้าใจไหมอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อสี่ข้อสุดท้ายแล้ว อิเล็กตรอน มีจำนวน อ่ะ มีจำนวน สี่ เอ็น บวกสอง อ่ะ สี่ เอ็น บวกสอง หมายความว่าไง สี่ เอ็น บวกสอง ก็คือ เอ้ย เดี๋ยวนะ อิเล็กตรอนไม่ใช่อิเล็กตรอนธรรมดาต้องเป็น พายอิเล็กตรอนด้วย พายอิเล็กตรอน พี ไอ พายอิเล็กตรอน
คืออะไร
พายอิเล็กตรอน เออคืออะไร คืออะไรใช่ไหม พายอิเล็กตรอน ไอ้รูปเนี้ย ไม่มีพายอิเล็กตรอนให้เห็น แต่มันอยู่ในวง เราเดี๋ยวนะ เปิด เปิดสไลด์อันนั้นนะต้องเปิดสไลด์ organic reaction อะ เปิดสไลด์ที่เป็นปฏิกิริยาอินทรีย์เบื้องต้นอะ อ่ะ ปฏิกิริยาอินทรีย์เบื้องต้น แล้วก็ เปิดไปที่ตรงไหนวะ แป๊บนึง เรื่อง เรา อ่า เราเข้าไปที่ carbon radical สไลด์ที่ยี่สิบเจ็ด อ่า สไลด์ที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เราดูรูปข้างบนเลย carbon radical trigonal planar นะ อ่า ไอ้รูปอันเนี้ย คือ คาร์บอน คาร์บอนมันอยู่ ไอ้พายอิเล็กตรอนก็คือคาร์บอนจุดๆที่มันอยู่บน รูปเลขแปดอ่ะ มันคือพายอิเล็กตรอน
อ๋อ
อ่า
นั่นคือพายอิเล็กตรอน
อืม ไอเนี้ยมันคือพายอิเล็กตรอน ไอจุดเนี้ยคือพาย ฮะ
อันเดียว
อันเดียว อันเดียว มันอยู่ด้านบนด้านเดียว
จุดเดียว
มันอยู่ด้านบนอันเดียว อ่ะ
อ๋อจำได้แล้วเหมือน
คาร์บอน radical radical
มัน
อืม <coughs> อ่ามีจุดอันเดียว เนี่ยไอจุดอันเนี้ยคือพายอิเล็กตรอน
ฮัลโหลอ้าว ฮัลโหล
โอ้ ได้ยินปะ ได้ยิน ไม่ได้ เออ ไอเนี้ยไอจุดเนี้ยคือพายอิเล็กตรอน เปิดแล้วนะไปยัง สล ฮัลโหลได้ยินยัง อ่าสไลด์ที่ยี่สิบเจ็ดนะเปิดยัง ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมเงียบ
โฟกโฟกโฟกพายุเข้า
ฮะ
หายแล้วหายแล้วโอเคโอเคต่อต่อ
โอเค เดี๋ยวเปิดหน้ายี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม เออไอเนี่ยไอพายอิเล็กตรอนที่มันเป็นจุดๆอยู่ในรูปเลขแปดเนี่ย อ่ะ สารที่เป็นอะโรมาติกต้องมีไอจุดเลขแปดเนี่ยเท่ากับ สี่ เอ็น บวกสอง n เป็นจำนวนเต็มใดๆ
อืม
อ่าไม่ใช่อันนี้มันเป็นตัวอย่างเฉยๆไงเขาให้ดูเฉยๆเป็น
ว่าพายอิเล็กตรอนคืออะไร
อ่า เดี๋ยวนะ ต้องหารูปอีกละ มันต้องเออใช่ดังนั้นมันต้องมีอย่างน้อยสองอัน สี่ เอ็น บวกสองถ้า n เป็นศูนย์ก็ต้องมีสองอัน n เป็นหนึ่งก็ต้องมีหกอัน n เป็นสองก็ต้องมีสิบอัน เดี๋ยวนะ เขาหารูปก่อน ชิบหายกูพิมพ์ conjugation กูได้พารามีเซียมมา
อืม
กูได้ตัวอะไรมาเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
กูได้พารามีเซียมมาเต็มเลย
คอนจูเกตกูนึกถึงไอ้นั่นน่ะ
ตอน conjugation เออได้แล้วได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว เออ มันยังมีพารามีเซียมโผล่มากูหารูปสวยๆกัน เอา โหรูปหายากเหลือเกิน เออเจอแล้ว <coughs> View image โห image มันก็เล็กเหลือเกิน อ่ะ copy รูปนี้ อืม เจอรูปยังรูปที่เป็นรูปหกเหลี่ยมแล้วก็มีติ่งยื่นออกมา
เอเฮ
อ่ะ พายอิเล็กตรอนอ่ะ มันจะอยู่ในรูปแปดเหลี่ยมอ่ะเอ้ยมันจะอยู่ในไอ้วงกลมเลขแปดพายอิเล็กตรอนมาอยู่วงกลมเลขแปด ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ขาวดำขาวดำอะ
มันมันจะ
พายอิเล็กตรอนมันจะอยู่ในนั้น เออไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่เจ็ดเรานับเฉพาะในวงดิ อ่าในวงหกเหลี่ยมเราได้หก ใช่ไหมเข้า ซี เอ็น บวกสองไหม N N คือหนึ่งใช่เข้าเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เราจะนับพายอิเล็กตรอนอะเรานับได้ไง เรานับได้ไงอาจารย์อาจารย์เขาให้ไว้ละอาจารย์เขาให้ไว้ละเขาเขียนไว้ในสมุดเคมี อาจารย์อาจารย์ให้วิธีนับเดี๋ยวไป อ่ะเดี๋ยวละ เดี๋ยวหาก่อน ในสมุดใน ในสมุดจดไว้ฮัลโหลได้ยินปะ ได้ยินไหมในสมุดจดไว้ก็คือ เวลาเราจะนับพายอิเล็กตรอนอะ ถ้ามันมีพันธะคู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้จดไว้ไหมอะ ไม่มีสมุดด้วยเหรอ โอเคไม่เป็นไร <coughs> เวลานับพายอิเล็กตรอนถ้าเป็นพันนับนับพายอิเล็กตรอน อ่า เดี๋ยวนะ นับพาย จริงๆเลย อ่ะนับพายข้อหนึ่งถ้าเป็นพันธะคู่ พันธะคู่ ให้นับเป็นสอง อ่ะ พันธะคู่นับเป็นสอง ไอ้พันธะคู่เนี่ยไม่ใช่นับว่า ไม่ใช่ไม่ใช่นับว่ามันมีหนึ่งพันธะแล้วมันจะมีหนึ่งอิเล็กตรอนอะไรอย่างเงี้ยนะให้นับหัวท้ายมันอะหัวท้ายมันเนี่ยมันจะมีหัวท้ายอย่างละหนึ่ง เวลาเจอพันธะคู่เราก็นับเป็นสอง อ่ะ อ่ะก็คือ <coughs> อ่ะมาดูวงเบนซีนก่อนวงเบนซีนรูป aromaticity อะ วงเบนซีนมันมีพันธะคู่สามพันธะใช่ไหม อ่ะมันมีสามพันธะดังนั้นมีพายอิเล็กตรอนเท่ากับหกก็คือสามคูณสองได้เลย อืม หกก็คือ ซี เอ็น บวกสองใช่ไหมอ่ะอันนี้คือพันธะคู่เท่ากับสองพันธะ อันที่สองถ้าเป็น ถ้าเป็นคาร์โบแคตไอออน อ่าถ้าเป็นคาร์โบแคตไอออน ไม่นับเลยเท่ากับศูนย์ คาร์โบแคตไอออนคือคาร์บอนที่ติดประจุบวกใช่ไหม อ่ะไม่นับเลยเท่ากับศูนย์เพราะว่ามันติดประจุบวกไงอิเล็กตรอนมันหายไปหมดเลยเราก็เลยไม่นับ อ่ะอันที่สามฮะ อ่ะ ต่อไปถ้าเป็น คาร์แบนไอออน เท่ากับสองเหมือนกัน คาร์แบนไอออนมันมีอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาใช่ไหมมันติดประจุลบดังนั้นเราก็นับมันเป็นสอง อ่ะอันเนี้ย เราพอจะนับได้ละว่า ครับว่าพายอิเล็กตรอนของเราเท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เราลอง ฮะ อืม อ๋อใช่ถ้ามัน เป็นวง อืม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่มีมาให้ดูอ่ะ เดี๋ยวนะรูปรูปเนี้ยคือ conjugate รูปนี้คือ conjugation คือเอไอเนี้ยไอหกเหลี่ยมเนี้ยมันเชื่อมกันไง เขาให้ดูเฉยๆว่ามันเชื่อมกัน อ๋อให้ดูเฉยๆว่ามันเชื่อมกันแล้วก็อิเล็กตรอนจะอยู่ในไอวงไอวงลูกเลขแปดนั่นนะเขาให้เขาให้ดูตรงนี้เฉย
อืม
ๆอ่ะเดี๋ยวเขา search รูปให้ นะ ไซโค <laughs>
ของกูก็ขี้เกียจสันสันหลังยาว
เออ นี่ไง เจอละ อ่ะ รูปนี้รูปนี้ รูปนี้เป็นคาร์โบแคตไอออน อ่า C บวก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ C บวกไม่นับเลย ไม่นับเลย อ่า แล้วก็มีพันธะคู่พันธะหนึ่งใช่ไหมดังนั้นเรานับเป็นสองอิเล็กตรอน อ่าอันนี้เป็นอะโรมาติกไหม คิดว่าเป็นอะโรมาติกไหม แบนราบไหม แบนแน่นอนเป็นสามเหลี่ยมแบนราบเสมอ มี conjugate ก็คืออิเล็กตรอนวิ่งในวงได้ไหม
ไม่
ได้ไหมลองดูลองดูดูดีๆดูดีๆ เนี่ยมันมีตั้งสามโครงสร้างอ่ะมันวิ่งได้ไหม เนี่ยพันธะคู่สลับตำแหน่งได้แสดงว่าเป็น conjugate เออแป๊บนึงนะแล้วก็ ไอตรง conjugate อ่ะเขียนไว้เพิ่มด้วยว่าเป็น เอส พี สอง อ่า สารที่เป็นอะโรมาติกอ่ะ สารที่เป็นอะโรมาติก เป็น มีคาร์บอนเป็น เอส พี สอง เสมอ อ่าใช่เป็นสามเหลี่ยมแบนราบเสมอ เป็น เอส พี สอง เสมอ ดังนั้นพอมันเป็น เอส พี สอง เสมอแล้วเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมพอมันเป็น เอส พี สอง เนี่ยรูปร่างคือสามเหลี่ยมแบนราบดังนั้นอ่ะมันบังคับให้โมเลกุลเป็นแบนราบเนี่ย อ่าไอตัวเนี้ย เอส พี สอง เนี่ยมันนำมามันเป็นกฎที่นำมาซึ่งข้อหนึ่งอ่ะเอ้ยมันนำมันนำข้อสองมา มันบังคับให้ วงต้องเป็นสามเหลี่ยมแบนราบต้องเป็นแบนราบเท่านั้น อืม <coughs> อ่าข้อหนึ่งเป็นวงผ่านข้อสองแบนราบผ่านข้อสามมี conjugation ด้วย <coughs> มี conjugation เราเขียน resonance ได้ใช่ไหมอ่า ต่อไปข้อสี่มีอิเล็กตรอน สี่ เอ็น บวกสองป่ะ ใช่มีสองตัว ใช่ดังนั้นตัวเนี้ย อ่ามีพันธะคู่เรานับเป็นสองอิเล็กตรอนแล้วก็ มีคาร์โบแคตไอออนเราไม่นับเลยดังนั้นมีอิเล็กตรอนสองตัว <coughs> ดังนั้นโครงสร้างนี้เป็นอะโรมาติก ตัวนี้คือไซโคโพพิลคาร์โบแคตไอออน ชื่อมันชื่อมัน อ่า เดี๋ยวนะ ไซโค ไซโค ไซโคเพนทิล หายรูปหนึ่งหายรูปหนึ่ง คา คาแบนไอออน เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่มีรูปวะ ไม่มีรูปอืม ไม่เป็นไร <coughs> มันจะมีอีกกรณีหนึ่งอะที่ ที่ อันนี้มีสามข้อแล้วใช่ไหมนับพันธะคู่สองคาร์โบแคตไอออนไม่นับแล้วก็คาร์แบนไอออน สองแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เฮเทโรอะตอมอะ เดี๋ยวนะอย่างงี้งี้เฮเท โรอะตอม เฮเทโรอะตอมเฮเทโรอะตอมก็คือมันเป็น วงมันเป็นวงแหวนที่ ที่มีอะตอมอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนอ่ะ อืม อ่าใช่ อ่าเดี๋ยวนะได้รูปละ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ อ่าตัวนี้คือพิริดีน มีไนโตรเจนเข้าเพิ่มเข้ามาใช่ไหม มีพิริดีนเวลาเราจะนับของเฮเทโรอะตอมอะ เฮเทโรอะตอมเดี๋ยวนะอาจนับเป็นมันอาจจะนับเป็น มันนับเป็นสองหรือศูนย์ก็ได้ อาจจะนับเป็นสองหรือไม่นับเลยก็ได้ อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเวลาเราจะนับอ่ะเรานับสองหรือนับศูนย์ใช่ไหมอ่ะ ก็คือเราดูก่อนว่า เอ่อวงของเรามีอิเล็กตรอนครบหรือยัง วงเรามีอิเล็กตรอนครบหรือยัง ถ้ายังไม่ครบให้นับเป็นสอง อ่าถ้าครบแล้วก็นับเป็นก็เราก็ไม่นับ อืมเป็นหกละ อ่าดังนั้นตัวเนี้ยเราไม่นับอ่า อ่าเราไม่นับเป็นศูนย์ โอเคเดี๋ยวเขา อ่าใช่อันนี้ก็เป็นอะโรมาติกเหมือนกันเพราะว่าเป็นแบนราบมีเป็นวงกลมมี conjugate นะแล้วก็มีอิเล็กตรอน สี่ เอ็น บวกสอง ต่อไปเขาเอาอีกโครงสร้างหนึ่ง อ่ะโครงสร้างนี้ คลิปหนึ่งมันใหญ่ไหมอ่ะ
ถ้าแปลงเป็นไฟล์เสียงก็ไม่น่าจะนานมากเท่าไหร่
ไม่เห็นรู้ต้องมีโปรแกรม Format Factory ไหม อืมอันเออมันเอาไว้แปลงไฟล์ให้ขนาดเล็กลงได้อะ อืม อืม อ่าแบนล่า เป็นอันนี้เป็นใช่ไหมอ่าเวลาเรานับเรานับยังไงพันธะคู่เรานับเป็นสองอิเล็กตรอนใช่ไหม เรามีสองพันธะคู่เราก็นับสี่ อ่าสี่สี่มันยังไม่ครบใช่ไหมเรามี O เป็นเฮเทโรอะตอมแล้วก็บวกสองเข้าไปก็ครบพอดีหก อ่าอันนี้คือกรณีของที่บวกเพิ่ม เป็น
โฟกโฟก
อ่า นะ
มันมีอยู่แล้วเท่าไหร่นะ
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วสี่
มีแล้วสี่มีโอเพิ่มอีกสอง
อืม เฟิร์สเฟิร์สเข้าใจหรือเปล่าว่านับยังไงอ่ะ
นับ นับนี่นับเป็นเส้นอ๋อรู้ว่าไง
นับนับพันธะคู่ พันธะคู่ถ้ามีพันธะคู่อ่ะเรานับเป็นสองอะตอม
นับคู่สองใช่ไหม
เรานับเป็นสอง นับเป็นสองอิเล็กตรอน อันเนี้ยไอ้วงอันเนี้ยมันมีพันธะคู่สองพันธะไงมันมีพันธะคู่สองพันธะดังนั้นเราก็นับเป็นสี่อิเล็กตรอน ทีนี้เราพอจะนับว่าไอ hetero atom อะตอมของเราอะมันเป็น เอ่อเราจะนับให้มันเป็นสองหรือเราจะไม่นับมันอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าสี่อะตอมของเราเนี่ยมันครบหรือยัง อ่าถ้ามันยังไม่ครบเราก็นับเป็นสองบวกเข้าไปก็ครบพอดี แต่ถ้าสมมุติว่าฮะ
ครบแล้ว
อืมครบแล้วเหรอ อ่า
อ่าฮะ